3 2 1 ไป
ชินวัตรครับ
ไป
ไปได้ครับ
ที่เลย
ชินวัตรเบิกฟ้าไปได้ครับ
มาไปไหนเบิ่งกันไป จะเป็นซ้ายโยกเลี้ยวเลี้ยวซ้ายขวา ตรงตรง เป็นบังไฟที่สูง
ควันบังครับ
การเผาไหมเผาแล้วดัน
รอเวลาครับชินวัตรครับ
ได้หลาย
เบิร์ดอากาศครับ
เห็นกันทุกคน จะไหลจะเป็นเออ
ไฟติดฐานครับเบิร์ดอากาศ
นี่คือคำถาม
กิเลสครับ
ทราบว่าคำตอบ
โอ้ยควันมา
เบอร์เบอร์เบอร์ลูกเดี๋ยวเบอร์ไหลก่อน เบอร์ไหลก่อน ติดฐานน้อย เห็นลูกเด่น เห็นตอนนี้เห็นใครเลย
บ่เห็น ตาควันเด้อ
บอกว่าไหลไม่ของแท้ เรียบร้อย ได้เวลาการที่เรานี้
นี่แหละครับเปิดอากาศครับ รอเวลาครับ
เอาลูกเอาหลานได้ไหมล่ะเรื่องคน ลงใกล้ๆได้หลาย
กุ้งเจริญทรัพย์ครับ
ทีมงานของกุ้งเจริญทรัพย์อึ่งไข่บังที่สอง ขอให้ทีมงานจงโชคดี3 2 1ไป ที่หมุนออกจากฐาน แบบดึงๆจักไปหน่อย ให้เขาสนใจเด้อ เป็นบังไฟที่ดึงโต
ถึงตัวพอประมาณ
รอบจัดแบบมือ เบิ่งกันไป30 60
ข้อดีครับคือเขาข้อไว้เถอะ
เบิ่งกันนะครับเบิ่งกัน โยกเบียดติด มี ความติดมาเรื่อยๆ
รอเวลาครับกรุงเจริญทรัพย์ครับ
ใกล้ๆได้หลาย
เทมนพเก้าครับ
ๆอ่ะ 3
สร้าง
2 1ไป จังหวัดสุดท้ายไปไหนบ้าง
ลำดาบครับ
เบิ่งจังหวัดสุดท้ายนะครับ มันเป็นดวน ไป ครับมันเป็นดวนๆนะครับนี่นั่น ดันตัวลงมานี่ เบิ่งกัน กับเป็นไฟ ลวกนะครับลวกกระเทิน หมอ เจอรถเจอ
เดี๋ยวเจอครับรอเวลาครับ เตรียมนพเก้าครับ
ด้านซ้ายขวาหน้าหลังปลอดภัย
สีทำทั่วครับ
โชคดี3 2 1ไป ตึงตึงแล้ว
ลำดาบครับรุนแรงมากๆเลยครับสีสุธรรมทัวร์ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ผ่านแล้วผ่านเลย พ่อแม่ กับรุ่นนะครับรุ่น ความเบา เบาแบบไหนเบิ่งกันไป ทีมงานของโก รักกันหรือว่าสามอันตราย
รอเวลาครับ สีสุธรรมทัวร์ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
หลาย
สามตะไลครับ
เป้าหมายคือ เลข380คุณทำได้ไหมจันทีเบิกฟ้า โอ้รักกัน3 2 1ไป
ลำดับรุนแรงครับ
บ่สมขึ้นมา ให้พอกันแน่นอน
ลำดับรุนแรงครับผ่านแล้วผ่านเลยครับ
เจ้าพาชายเข้าห้อง
สามตะไคร้บอกกันดี
ห้องมาห้องเอา เศร้า โอ้ยจังนั้น คักขนาดครับผมว่านี่กับไปบ่ได้นะครับของพี่น้องจันดีครับขออนุญาตนะครับเชิญรับประทาน
ไหลครับ ล่ำแล้วก็ไหล
ผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ ไป นี่แหละเขาเอิ้นจอดป๊อก
รอเวลาครับ
ลงใกล้ๆได้หลายๆ
กรุงอีสานครับ
ขอให้งานกรุงอีสาน จงโชคดี3 2 1ไป ไปยังสั้นล่ะไป
เป๋ครับ ออกเป๋
ตึง
แล้วก็ลำดาบครับ
ตึง
โอ้ยอ่อน
ตึงโอ้ไปทางเจหา ไปทางเจ มาทาง ลันธรณีถือเปออกมาพี่ มาพี่มาพี่เร็วกัน
ไหลครับ ไหล โอ้ย
ไปครับไปครับ
องศาองศา ไหล
กับลงตัวไหลนะครับ กับท่านที่นั่นกับทำดีที่สุดแล้วท่าน
รอเวลาครับกรุงอีสานครับ
บังไฟ ลงไกลๆได้หลายๆขอให้ทุกท่านจงโชคดี3
ใช่วิโก้ครับ
2 1ไป ไปลงมา
ที่นี่ครับใช่วิโก้ครับ
การเดินทางถือว่าดี มือนำเทวดา ติดเรียบร้อย มือนำเทพปลา คอยโยกคอยเคลื่อนตัวเบาๆ
รอเวลาครับใช่วิโก้ครับ
ได้หลาย
เคยมึงเห็นครับ
ขอทีมงาน เคยวังหินจงโชคดี3 2 1ไป
พี่ลี่ครับ
ที่เลย
บทสมราคาเลยครับ ราคาเบบีว่าบังเนี่ย
ลุ้นกันครับ การเดินทางถือว่าดี เผา ดัน หัวไฟยามเปิด
ดันขึ้นสูง
พอดีก็บินสูง
รอเวลาครับเคยมึงเห็นครับ
ดันขึ้นสูง
ลงใกล้ๆ
เบ้นนำชัยครับ
ได้หลายๆนะ ถ้าปลอดภัยแล้วนะครับ2 1ไป ตึงตึงแล้
ลำดาบครับเป็นน้ำชัย
ว
ลำดาบรุนแรงเลยครับ
ฮะ
โอ้ไฟเงินหลายครับราคากันสูง
รุนแรง โหดมันห้า
ราคาสูง
ฮะ อย่าพึ่งนะครับ
รอเวลาครับเบ้นนำชัยครับ
นี่
ศ.ราชวงศ์ครับ เชียร์กัน
2 ไป
ที่ลี่ครับ ศ.ราชวงศ์ครับ นี่ครับ
ก่อนดีก็เป็นไปสูง เลข60 70กับเบื้องน้ำ1 นาทีผ่านไป ตรงๆนะครับ
รอเวลาครับ ศ.ราชวงศ์ครับ
เอาหลายจนเกินไปบ้าง
เสาเอกครับ ที่ลี่ครับ
ลำดับรุนแรง
ลำดาบครับ
ออกจากฐานน้ำมา จากคนไทย ไปบ่ได้ ลำดับรุนแรง
ลำดาบครับ โอ้ยอยู่ถือควันผู้เดียว
รถจอดผมว่าจอดหรอก
รอเวลาครับ